ไอน้ำขึ้นมามือคุณไหม้แน่เลยใส่น้ำเอ้าใส่น้ำเอ้า <laughs> สอนว่าอย่าจับของร้อนนั่นโง่เองโง่เองท่านผู้ชมคงงงว่านี่คืออะไรนี่คือเชือกของผมที่ผมจะผูกที่ทำด้วยต้นหอมเนี่ยผมเอาไปลวกกับน้ำร้อนแล้วก็แช่น้ำเย็น
ไวไวปรุงสำเร็จ
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ท่านผู้ชมครับวันนี้มาแปลกนะผมเพิ่งได้ผลิตภัณฑ์ใหม่เส้นหมี่เวียดนามของไวไวขายที่ช็อปของ Quick Terrace ของไวไวเขาแล้วก็ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับวิธีการจัดการเดี๋ยวผมทำให้ดูวันนี้จะทำเป็นลุยสวนเนี่ยเครื่องห่ออะไรต่างๆเดี๋ยวต้องทำซอสแต่อีกอันนึงเนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำก็คือหม้อนึ่งหม้อนึ่งของหัวมะลายเนี่ยท่านผู้ชมค่อนข้างจะพิเศษเพราะว่าของที่เอาไปนึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่แฉะมันจะไม่แฉะท่านผู้ชมดูให้ดีนะโดยมากแล้วซึ้งธรรมดาเนี่ยชั้นที่สองของซึ้งอะนะที่มันมีรูเนี่ยมันจะไม่มีร่องสำหรับน้ำได้หยดลงไปข้างล่างนี่เขาทำไว้ให้เลยนี่เขาทำไว้ให้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเอาอะไรไปนึ่งเนี่ยมันจะไม่แฉะเพราะว่าน้ำมันหยดลงไปในนี้ สิ่งแรกท่านผู้ชมต้องเอาเส้นหมี่เวียดนามเนี่ย มาแข็งงี้เลยครับ เอาสักแค่นี้นะ แล้วต้องแช่น้ำสามนาที นะครับ เขาว่าแช่ไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับแล้วเพื่อนๆก็เอามาใส่ในนี้ นะครับ นี่นะเวลาใช้ซึ้งอ่ะไม่ใช่คุณเอาไอ้นี่ไปวางแล้วก็เอาของไปวางข้างในไม่งั้นไอน้ำขึ้นมามันร้อยสิบองศานะมือคุณไหม้แน่เลยมือคุณไหม้แน่เลยเพราะฉะนั้นวางไว้ตรงนี้ก่อนก่อนที่จะเอาไปวาง บน ซึ้งแล้วก็เร่งไฟ แล้วก็ปิดฝานะครับแล้วก็นึ่งไป สามถึงห้า นาทีจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะนุ่มแล้วก็สุกแล้วก็ถึงจะออกมานะในระหว่างนั้น สามถึงห้า นาทีเนี่ยผมขอทำน้ำจิ้มลุยสวนซะก่อนเลยนะครับผมต้องเอาเจ้า food processor นี่มาหนึ่งอันเป็นคนขี้เกียจไงท่านผู้ชม <laughs> พริกใส่เข้าไปในนี้นะครับรากผักชีก็เด็ดๆไปเถอะเพราะเดี๋ยวมันปั่นหมดแล้วก็กระเทียม บดมาก่อน ถ้าอยากให้มันละเอียดกว่านี้ก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนิดนึงน้ำตาลก็เหมือนเอาเอาทรายใส่เข้าไปเข้าใจไหม เนี่ย น้ำปลานะครับ นะครับ น้ำมะนาวนะครับ เอาน้ำต้มสุกใส่เข้าไปในนี้ จบเรื่องของเรื่องอ่ะคือชิมก่อน เปรี้ยวอีกนิดนึงหวานแล้ว น้ำปลาอีกหน่อยนึง ปั่น จบแล้วครับน้ำยำเสร็จแล้ว ตอนนี้เหรอผมก็อยากจะรู้มันสุกหรือยังไอ้นี่เขี่ย นุ่มละยกนี่ ลงมา บนนี้เห็นไหมไม่แฉะครับไม่แฉะเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไอ้รูเนี่ย มัน ใช้ได้จริงๆทำให้เวลาใช้ซึ้งอันเนี้ยของหัวมะลายเนี่ยมันจะทำให้น้ำที่เหลืออยู่บนนั้นอะหล่นลงไปข้างล่างในหม้อทิ้งให้มันเย็นสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วค่อยวางตรงนี้ให้เย็นนะแล้วค่อยห่อ ใส่น้ำเอ้าใส่น้ำเอ้าเอ้า <laughs> เออเห็นไหมสอนว่าอย่าจับของร้อนนั่นโง่เองโง่เองอันนี้ perfect มากเลยเพราะมันไม่แฉะเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็นี่สุกละใช้ได้เลยอ่ะสิ่งที่สำคัญคือเราอะจะม้วนต้องเริ่มด้วยนี่เอาผักกาดหอม ใส่ในนี้ไม่ต้องเยอะนะเพราะเดี๋ยวชิ้นมันจะใหญ่เกินไปใบโหระพานะครับ นี่ถ้าไปทำที่เมืองนอกตายเลยนะใช้ใบโหระพาไทยนี่แพงมากท่านผู้ชมเพิ่งกลับมาจากดูไบโอ้ยตายแล้วแค่นี้รู้ไหมเท่าไหร่ ที่ดูไบ คงราวๆเจ็ดสิบบาทมั้ง กลัวเลยแครอทนะครับ ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือกุ้ง กุ้งนี่ก็เอาไปหมักกับสามเกลอใส่น้ำปลานิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปนึ่งหรือเอาไปเผาหรือจี่กับกระทะก็ได้ท่านผู้ชมคงงงว่านี่คืออะไรนี่คือเชือกของผมที่ผมจะผูกที่ทำด้วยต้นหอมเนี่ยผมเอาไปลวกกับน้ำร้อนแล้วก็แช่น้ำเย็นแล้วนี่ก็คือเชือกเพราะฉะนั้นผมก็จะตัดตรงนี้แล้วเอามาเป็นเส้นๆม้วนครับ แล้วท่านผู้ชมก็เอาเชือกเนี่ยมาผูกมองไม่เห็นเพราะผมไม่ได้ใส่แว่นตอนนี้เริ่มแก่มากแล้วแล้วความจริงแล้วอันเนี้ยทำไว้ล่วงหน้าได้นะแต่ว่าหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาผ้าขาวบางชุบน้ำคลุมไว้มันได้ไม่แห้ง เนาะอย่าดึง <laughs> อย่าดึงมันแรงนะเดี๋ยวเชือกขาดให้มันแค่อยู่ตัวเฉยๆนะครับอย่าลืมก็แล้วกันนะเนี่ยผมนั่งทำอยู่ตรงเนี้ยอย่าลืมไลค์ผมนะอย่าลืมแชร์ผมนะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เลยเอาอาหารเวียดนามมาทำเป็นอาหารไทยเป็นลุยสวนไปเลยนะครับ คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอด <laughs> พอได้อย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าท่านผู้ชม บอกว่าโอ้ยมันขาวไปไม่จริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวเราก็เอาไอ้เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้นิดนึงเนาะหาใบโหระพา มาโยนโยนไว้อย่างนี้สอดแล้วก็ราดมันโอ้โหคุณจ๊ะเอ๋ ลุยสวนเรียบร้อยแล้วครับความจริงแล้วตัดครึ่งก็ได้แต่ผมไม่อยากตัดครึ่งผมกลัวว่ามันเละเนี่ยทำอย่างนี้ความจริงทำไม่ยากแล้วก็เวลามีปาร์ตี้หรือปาร์เตอร์อะไรต่างๆก็ทำแบบเนี้ยแล้วให้คนกินกันนะ ขอบคุณเส้นไวๆพิเศษอันใหม่ก็ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าซื้อได้ที่ไหนที่ Quick Terrace มีอยู่สี่สาขาแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของไวๆแล้วก็ทาง Shopee แล้วก็ Lazada นะครับแล้วก็หัวมะลายนะครับโดยเฉพาะซึ้งของเขาที่ดีมากผมสอนให้ทำวิธีทำเส้นไงวิธีเดียวกับเส้นเพราะว่ามันค่อนข้างจะยากแล้วก็วุ่นวายนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับลองทำดูนะจ๊ะ ท่านผู้ชมมีข่าวดีจะมาบอกพบกันอีกครั้งหนึ่งกับ Zebra Private Sale ก็คือหัวมะลาย Private Sale แล้วละท่านผู้ชมครับลดแรงๆเลยสำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ท่านผู้ชม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มตั้งแต่วันที่สามสิบพฤศจิกายนถึงวันที่สิบ สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหาซื้อได้ที่ไหนใช่ไหมโอ้ยทั้งห้าสิบสามสาขาเลยท่านผู้ชมทั่วประเทศไทยเพราะฉะนั้น private sales เนี่ยมีทุกแห่งที่ขายซีบรานะครับขายหัวมะลายอีกอันหนึ่งท่านผู้ชมสมาชิกที่เป็น Zebra Club เนี่ยถ้าเขาซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยนะมีของแถมให้พิเศษด้วยนะ เพราะฉะนั้นติดตามได้เลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยอยู่ที่ Facebook Zebra Thailand ตราหัวมาลาย อย่าลืมนะ ผลิตภัณฑ์ของ Zebra หัวมาลายทนทานปลอดภัยไร้สารปนเปื้อน แล้วอย่าลืมไปสนับสนุน เพราะว่าลดตั้งเยอะท่านผู้ชมโห หกสิบเปอร์เซ็นต์ หย่อนมันเข้าไป มันกลายเป็นเป็นก้อนไปเลย เราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็น วันรุ่งขึ้นจะทำไข่ทอดน้ำใส่เข้าไปในน้ำอุ่น แล้วก็ตักขึ้นมา แต่เวฟไม่ได้นะ ระเบิดตู้มเติมความอุ่นร้อนใบกะเพราทอดกรอบไม่มีกลิ่น มันไม่หอม แต่กะเพราสดอะถึงจะหอม